Show me the way, show me the way, show me the way. How could we survive? Show me the way, show me the way. You know what it's like. Show me the way, show me the way. Sleepless at night. Show me the way, show me the way.
ตื่นตอนเช้าเริ่มอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว นอนไม่ค่อยพอทำเอาใจมันแกว่งรัว มันคอยภาวะคอยพะวงเอาแต่กลัว เล่มงามได้พระเขาบอกว่าช้าแต่ชัวร์อาหารเย็นชืดมีแต่มีดมีแต่ครัว ไม่อยากปรุงรสจากที่เคยเอาแต่นัว เจ้าแม่กวนอิมท่านบอกให้เห็นแก่วัวสงสัยฉันกับโรงฆ่าใครกันหนาเห็นแก่ตัวทำไมที่เห็นมันไม่เป็นเหมือนอย่างฝัน ชูควยให้พระต่อให้ของแม่งยังขลัง ขอให้เชื่อไขอย่าได้เป็นเหมือนอย่างฉัน ดีหรือว่าเลวเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลัง นักปราชญ์ยังพังพวกสีเทาแม่งยังพลาดความที่เคยทำมันยังร้อนมันยังวาบ คนไม่รู้จักผ่านมาฟังก็ยังทราบแดกให้ครบสามมื้อในทุกๆวันแม่งยังยาก บางคนบอกให้มีความสุขไปวันๆ บางคนก็โกยแล้วก็เกาะเป็นกำกำ บางคนก็รวยบางคนออกไปจำนำ บางคนแดกแล้วตลกเห็นประจบเป็นประจำ แต้มบุญจะหมดก็แค่อดพอประทัง ไม่มีชื่อเสียงและเงินสดใครจะฟัง อยู่ไปจนจบกลายเป็นศพใครจะจำส่วนฉันเขียนก้อนสดๆแล้วก็บทเป็นลำนำ ไม่รู้ว่าดีหรือจะร้าย พูดผีปีศาจมันก็คล้าย